สวัสดีครับเพื่อนๆ ละมุดสุกแล้วนะครับ ที่รู้สุกเพราะว่านี่ไงร่วงแล้ว <laughs> ไม่ทำอะไรเลย ที่เรารู้สุกเพราะว่า นกครับเพื่อนๆอุ้ย ตกแตกหมดเด้สุกหมดเลยนั่น <laughs> แตกหมดเลย นี่ก็สุกครับเพื่อนๆเอา นี่ครับ แค่เอาไปลองก็ นี่ฮะกินสุกๆสดๆจากต้นเลย รู้ได้ยังไงว่าสุกไม่รู้ครับ แต่ว่า นกเขามากินแล้วนะครับดังนั้นเราก็เก็บได้แล้วได้เวลาเก็บแล้วนะครับ หวานๆจากต้นเลยครับ ละมุดครับละมุด เดิมนะครับ เขาเป็นละมุดลูกโตนี่แหละนะครับ แต่ทีเนี้ยเราก็ไม่ได้ดูแลนะเพื่อนเนาะ ก็ปล่อย <laughs> น่าเกลียดอ่ะ ก็ปล่อยเขาไว้ครับ แล้วก็ไม่ได้ดูแลบำรุงนะครับมั่นใจว่าปลูกที่ปลวกอะไรอย่างนี้นะเพื่อนนะ เขาก็ เป็นผลให้กินนี่แหละครับ อุ้ย อุ้ย มีคนติดใจ อ่ะเก็บอีก2ลูกนะครับ นี่ครับ เก็บไว้ล้างไว้บ่มนะครับ เราก็จะมีผลไม้กินอีกหนึ่งอย่างครับผม เดี๋ยวหาถุงใส่ไป เก็บละมุด ไปบ่มเพิ่มครับ เดี๋ยวเรามาเก็บเรื่อยๆครับเพื่อนๆ ก็จะได้ ละมุดแบบนี้แหละ ที่ตกลงมาแตกนี่ครับเพื่อนๆทานกันนะ ก็มีหลายลูกนะครับ ที่ทางว่าจะสุกนะครับเพื่อนๆวันนี้ลาเพื่อนๆไปก่อนกับละมุดครับ ในสวนของเราจ้า สวัสดีครับ